อากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องมาทำกับข้าวกินนะคะ
เกี่ยวอิหยังกัน
เออก็มันบ่เกี่ยวง่ายกับบอกให้ฟังอยากให้หูแบบเฮ้ยอากาศร้อนนะอะไรอย่างงี้เออ
แต่มันก็บ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวกับบ่ได้มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยไง
โอเค
เออตามนั้นนะ
อะไรกัน
วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าวันนี้จะผัดมะเขือเอ้ยบ่ได้กินโดนเลยเมนูเนี่ยเอ้ยมาค่ะ ใส่บักพริกลงไปเลยนี่บักพริกนะคะขั่วบักพริกให้มันหอมๆก่อนนี่ตะเด็นตะเด็นตะเด็นแบบนี้มาแล้วก็ใส่หมูบดอย่างนี้ใส่ลงไปหมดเลย
ใส่หมูโลหนึ่ง
อ้ายเอาเร็วเอาเร็วมาเล่นไปแล้ว
บักเขือสามหน่วย
มะเขือสามหน่วย หมูโลหนึ่งเอาบะเน่นกินผัก
หมูคือหลาย
เออ อันนี้เราจะมาคั่วหมูให้มันสุกๆก่อนด้วยค่ะ เราจะคั่วหมูให้มันสุกประมาณนี้ก่อนมันไม่ทันได้สุกแห้งค่ะทุกคนค่ะหมายถึงว่าให้มันเป็นสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยลิ้นพันกันละเด้อแล้วเราก็จะเอามะเขือใส่นะคะ นี่มะเขือเราใส่ลงไปเลยนี่
ล้นกระทะ
ล้นกระทะจ้าแสบๆปัญญังละมือเนี่ยมาค่ะ เดี๋ยวโคเลนิดนึงนี่แล้วเขาก็สิแบบว่าล่อให้มะเขือมันสุกด้วยค่ะทุกคนค่ะ รอสักพักหนึ่งเลยนะ เอาให้แบบว่ามันเปื่อยๆเลยนะ แต่ว่าความสุกของมะเขือกะแล้วแต่คนมักเด้อค่ะมะเขือของเฮาเปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาปรุงเคี่ยงค่ะ มาเลยนี่ปรุงเคี่ยงตามใจชอบเหมือนเดิม ตามสูตรคือเกาค่ะอู้โอ๊ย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 แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่เกาคือเดิมนั่นละนี่ใส่ลงไปแล้วก็จะเป็นน้ำปลาปรุงแบบง่ายๆนะคะ สูตรโบราณเลยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะซอสหอยใส่ลงไปอึดอึดอึดโอเค พอแค่นี้อร่อยแล้ว แค่นี้คืออร่อยเลย เธอเชื่อไหม แค่นี้คืออร่อยเลยนี่ แล้วเราก็จะมาโคเรโคเรให้มันเข้ากันแบบนี้เลยว้าย นี่ ความสุกของมะเขือมันโอเคแล้ว ต่อไปจะเป็นการซิมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแก๊สก่อนนี่ หน้าตาก็จะน่ากินประมาณนี้แหละค่ะขออนุญาตปิดแก๊สก่อนเดิมสีฮอนนี่เสร็จเรียบร้อยหอมมาก หอมทะลุจอ มาขออนุญาตชิมนะคะทุกคนค่ะ ชิมน้ำกันแล้วกันอร่อยหอมอุ้ยอร่อยมาก อร่อยมากค่ะทุกคน ไปโซ้ยกันเลยค่ะ